ปนัดดา โกมารทัต คนมองไม่สวยมา 30 ปี ปนัดดา โกมารทัต หรือปนัดดาจงศิริ ปนัดดาพิพัฒน์พล เข้าสู่วงการเพราะน้องสาว ปนัดดาเป็นนางงาม แล้วปนัดดาก็ได้มีโอกาสได้เป็นพี่เลี้ยงนางงาม และด้วยความกากันของเธอก็เลยไปเข้าตาวิทยาสุขดำรง ที่เป็นนักข่าวและนักจัดรายการในสมัยนั้น แล้วเขาก็ชวนเธอไปเล่นหนัง เพราะพี่เห็นว่าเราหน่วยก้านดี ตั้งแต่นั้นมาก็เลยทำให้ได้เล่นเป็นนางเอกเรื่องแรก เรื่องหยาดพิรุณ คู่กับคุณสรพงษ์ชาตรี และได้เป็นนางเอกของเรื่องอีกด้วย จากนั้นก็เริ่มมีงานละคร ในปี 2523 ปนัดดาเป็นที่รู้จักอย่างมากจากการแสดงละครเรื่อง จำเลยรัก รับบทโสรยาทางช่อง 5 และกุหลาบไร้หนาม รับบทนุชรีทางช่อง 9 จากนั้นก็มีผลงานละครตามมาถึงปัจจุบันมากกว่า 40 เรื่อง จากการโลดแล่นในวงการบันเทิงถึง 30 ปี ปัจจุบันก็ยังคงมีละครอยู่เรื่อยๆ ผลงานละครเช่น บางระจัน เคหาสน์สีแดง นางแมวป่าของพรุ่งนี้ ขมิ้นกับปูน ผยอง หักลิ้นช้าง เป็นต้น ด้านชีวิตส่วนตัวสมรสกับสุภวัฒน์จงศิริ หรือเป็นที่รู้จักในชื่อนามปากกา สุภักษร เป็นผู้กำกับภาพยนตร์และนักเขียนบทชาวไทย มีบุตรชายชื่อ สุภักษรจงศิริ หรือน้องไอซ์ ได้มาเป็นนางเอกหนังเพราะความฟลุก ต้องเล่าย้อนไปน่าจะ 40 ปีค่ะ น้องสาวไปเป็นนางงาม ขวัญใจช่างภาพ แล้วเวลาที่เขามีงานจัดเลี้ยง เราก็ต้องไปเป็นเพื่อนน้อง เหมือนไปเป็นพี่เลี้ยงนางงาม ซึ่งเวลาที่เราทานอาหารกันอยู่ สงสัยเพราะเราจะพูดมากมั้งคะ พี่ที่ร่วมงานร่วมโต๊ะกับเรา เขาก็บอกว่า หนูนี่กล้าเนอะ พูดเก่ง หนูไปเป็นดาราไหม แล้วเราก็ถามกลับไปว่า ที่เราไม่รู้จริงๆ ดารานี่ได้เงินไหมคะ เพราะแม่เป็นคนที่ร่ำรวย แม่จะเห็นแก่เงิน เขาก็บอกเราว่าได้สิ ได้ประมาณ 40,000 เราก็ตอบตกลงเลย ซึ่งตอนนั้นน่าจะตอนละ 700 บาทต่อเรื่องค่ะ ถ้าเทียบ 40,000 ตอนนั้นนี่เล่นหนังใหญ่นะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณ 400,000 บาทค่ะ เมื่อสมัยตอนค่าตัวแพงนะคะ ซึ่งความภาคภูมิใจของแม่เลยคือลูกชายทำร้านอาหารที่คิวแน่นมากคือ บ้านไอซ์ ไอซ์เป็นลูกชายคนเดียว แล้วตอนที่เขา 6-7 ขวบ แม่ก็คิดว่าอยากจะเลี้ยงลูกชายยังไงไม่ให้ออกจากบ้าน ก็เลยปรึกษาสามีว่า คุณย่าทำอาหารเก่ง เรามาทำอาหารขายไหม พอลูกโตแล้วเวลาเขามีเพื่อนจะได้เอาเพื่อนมาแฮงเอาท์ที่บ้าน ซึ่งพอได้เห็นได้สัมผัสเขาก็ชอบในการทำอาหาร ซึ่งเขาก็บอกเราว่าแม่ครับ ไอซ์ไม่ใช่เชฟหรอกครับ แต่ไอซ์เป็นคนที่ชอบทำอาหารมากกว่า แต่ตอนนี้เขาก็ไปเป็นถึงเชฟระดับมิชลินแล้วค่ะ